อันนี้เปลี่ยน IC ไปแล้ว ไม่เห็นหรือเปล่าเห็นไหมโฟกัสวะ โอเค แบบนี้เลยเถื่อนๆ สังเกตไฟ เรียบร้อย เปิดไฟติด ตึ๊ด ตึ๊ด ปรับองศาได้ องศาได้ ปรับโหมด ปรับโหมด ปรับได้หมด โอเค ปิด นี่เปิดเครื่อง อันนี้มันก็จะบอกว่า alarm ไม่ต่อ คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน แต่ว่าบอร์ดทำงานปกติแล้ว ตอนแรกบอร์ดไม่ติด โอเค รีเลย์สั่ง คอยล์เย็นทำงาน แต่เราไม่มีคอยล์เย็น มอเตอร์คอยล์เย็น มีมอเตอร์ใบพัดลมแต่ว่าคนละรุ่นกันใช้ไม่ได้ เดี๋ยวผมไปลองกัน จบ บทความครับ ขอบคุณครับ